ก็ มาพบมาเจอกันในวันนี้ ก็คงจะนำข้อคิดนำกำลังใจมาฝากสั้นๆกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะ โยที่เนี่ยโยจังหวัดพังงา โดนยุงกัด มี ต้นไม้มีใบหญ้าอะไร เวลานั้นสัมผัสแล้วมัน คัน นะพอยิ่งคันเราก็ยิ่งเกา ยิ่งเกาเราก็ยิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกายิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกา ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละเนาะ อ้าวก็มาเปรียบกับชีวิตให้ฟังสักเรื่องหนึ่งก็ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธองค์ได้ยกตัวอย่างอธิบายว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจที่ถ้าไม่มีโรคก็จริงๆคงจะใช่นะ เราก็ไม่อยากมีอะไรต้องเจ็บป่วยต้องรักษา ยกตัวอย่างตอนนั้นมันเป็นเรื่องของคนเป็นโรคเรื้อน โรคเรื้อนเนี่ยมันอาจจะกัดกินผิวหนังบางส่วนแล้วก็ เรียกว่า มันคันจริงๆแล้วคนเป็นโรคเรื้อนในสมัยนั้นก็ต้องเอาตัวไปพิงเอาไปย่างไฟอ่ะ มันแสบมันคงทุกข์ทรมานมากคงจะรู้สึกโอ้โหมันกันมันคันมันก็อยากจะเกาหรือบางทีก็ต้องเอาแพรไปปิ้งไปย่างไฟเพื่อให้มันรู้สึก ปวดแสบปวดร้อนนะ วันใดวันหนึ่งคนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยได้รักษาจนโรคหายแล้ว มันก็มีข้อเปรียบเทียบอีกแล้ว เราอยากเกาอีกไหมหรือเราอยากจะเอาตัวไปปิ้งไฟอีกหรือว่า ความรู้สึกตรงนี้มันต่างกัน ชีวิตเรานะเวลาเราคัน ยิ่งคันเราก็ยิ่งเกาพอยิ่งเกาเราก็ยิ่งมัน <laughs> เราก็อยากจะเกาอีก เกาอยู่นั่นแหละบางทีเกามากจนถลอกปอกเปิกลามก็มีนะบางทีไอ้ความสุขจากการที่เราคิดว่าเราได้เกาอ่ะเราก็ว่าเอ้ย ก็ฉันคันอ่ะก็ฉันได้เกาพอเกาแล้วมันก็มันสุขอ่ะมันสุขจากการได้เกานะพอมันคันตรงไหนอีกก็เกาอีกมันก็สุขอีก <laughs> ไอ้ความสุขจากการที่เราได้เกา กับความสุขที่เราไม่มีอะไรจะต้องเกาแล้วอ่ะ มันต่างกันนะ เมื่อเราไม่มีที่จะคันแล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องเกาไม่ต้องหาความสุขจากการเกาแล้ว ทีนี้ก็ มาเปรียบกับกิเลสในชีวิตก็ได้นะเราลองมองดูว่าหลายๆครั้งอ่ะเราวิ่งตามหาสิ่งของวัตถุ ตำแหน่งความรัก เราต้องการเยอะแยะเลยนะในสิ่งที่เรามีความปรารถนาเนี่ยมันก็เหมือนเราต้องคอยหาที่เกาที่คัน <laughs> บางทีเรารู้สึกว่าเราคันเนี่ยอยากไปดูอยากไปเสพอยากไปชม เรามีความปรารถนาอะไรมากมายก็เหมือนเราต้องคันต้องเกาต้องหาที่เกาอยู่เรื่อยตอนนี้เรามาลองดูสิว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีที่จะต้องเกาแล้ว เราลดความมุ่งมั่นปรารถนาอะไรลงไปได้บ้าง มันอาจจะสุขกว่านะ <laughs> ความสุขจากการที่ได้เกากับความสุขที่ไม่มีอะไรจะให้เกาก็ลองมาดูในใจของเราในชีวิตของเรา การไม่มีโรคจะให้ต้องรักษาเนี่ยมันก็น่าจะมีความสุขกว่าการที่จะต้องวิ่งหาการรักษาโรคอยู่เนาะบางทีชีวิตเราบางทีเนี่ยถ้าเรามีความ ยับยั้งมีความพอดีหรือเรา สามารถระงับนะระงับไอ้ความทะยานอยากความวิ่งดิ้นรนค้นคว้า บางทีมันก็อาจจะเป็นความสุขที่ สงบแท้จริงนะก็ลองเอาไปคิดดูเอ๊ะตอนนี้เรากำลังอยากได้ อะไรใหม่ๆไหมโทรศัพท์ใหม่ <laughs> เราอยากได้ของใหม่อยากได้แฟนใหม่อยากได้ตำแหน่งใหม่ บางคนก็บอกว่ามันก็ต้องวิ่งหาวิ่งตามวิ่งไล่เงาหรือวิ่งเกาอยู่นั่นแหละ กับวันนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ปรารถนาอะไรมากเราก็ไม่มีอะไรจะคันไม่มีอะไรจะต้องเกา คงมีความสุขมากกว่า ขอ อนุโมทนาเจริญพรฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่มีอะไรจะต้องเกาขอให้ทุกคนมีความสุขอย่างแท้จริงยั่งยืนยาวนานสาธุ